ตลาดคริปโตร่วงรุนแรง การเปลี่ยนแปลงในตลาดคริปโตเคอเรนซีเป็นสิ่งที่ไม่สามารถเลี่ยงได้แต่วันนี้ 4 พฤศจิกายน ทำให้ตลาดเผชิญกับการปรับฐานอย่างรุนแรงทั้ง Bitcoin และ Altcoin ทั้งหมดเกิดการเปลี่ยนแปลงในราคาอย่างรุนแรงทำให้เกิดความสงสัย และความกังวลให้กับผู้ลงทุนในตลาดคริปโต การปรับฐานของ Bitcoin ทำให้ราคาลดลงจากระดับ 104,000 ดอลลาร์ ซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงที่รุนแรงมาก ทำให้เกิดผลกระทบต่อกลุ่ม Altcoin อย่างเหนือขนาดตัวอย่างเช่น Ethereum ที่ร่วงลงจาก 3,500 ดอลลาร์ และ BNB ที่เป็นหนึ่งในเหรียญแข็งแกร่งที่สุดในรอบนี้ก็ร่วงลงไปที่ระดับ 1,000 ดอลลาร์ด้วย Solana ที่เพิ่งมีข่าวการเปิดตัว ETF ก็ไม่ได้รับความสำเร็จในการเก็บความสนใจของผู้ลงทุน ทำให้ราคาลดลงต่ำกว่า 160 ดอลลาร์ Altcoin อื่นๆ ก็ไม่ได้เหลือออกไปตัวอย่างเช่น XRP ลดลงมาเหลือ 2.25 ดอลลาร์ และ Cardano ลดลงมาอยู่ที่ 0.53 ดอลลาร์ ซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงที่หนักและรุนแรงมาก นักวิเคราะห์สรุปว่าสาเหตุหลักที่ทำให้ตลาดเกิดความผันผวน ในวันนี้มาจากการเทขายขนาดใหญ่ และปัจจัยทางเทคนิคที่บ่งชี้ว่าตลาดกำลังเข้าสู่ช่วงขาลง แต่นี่เป็นสิ่งที่น่าสนใจกลุ่มเหรียญ Privacy Coin เช่น DCR DASH และ ZCASH ที่ยังคงยืนหยัดต้านทานสภาวะตลาดขาลงนี้ได้อย่างเหนือขนาดทำให้เกิดคำถามว่ามีสิ่งอะไรที่ทำให้เหรียญนี้สามารถต้านทานได้อย่างนี้ มีสาเหตุอะไรที่ทำให้เหรียญอื่นๆ ต้องเผชิญกับการลดราคาในระดับนี้ ความเป็นไปได้อะไรที่ทำให้ตลาดคริปโตเคอเรนซีเป็นอย่างนี้ ความเป็นไปได้อะไรที่ทำให้ตลาดเกิดการเปลี่ยนแปลงในอนาคต คำถามนี้ยังคงอยู่เป็นลักษณะของตลาดคริปโตเคอเรนซีที่เปลี่ยนแปลงรุนแรง และไม่สามารถคาดการณ์ได้อย่างแน่นอน